มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดวังทองคำ ห้าหมื่นล้าน เจ้าชายอับดุล มาทีน แอบปลื้มดาราคนนี้ค่ะ เจ้าชายอับดุล มาทีน เจ้าชายที่สุดหล่อและเคยโด่งดังในไทย ต้องบอกว่าเจ้าชายนั้นมีความชื่นชอบในเรื่องของการผจญภัยอย่างมากนะคะ นอกจากนี้ตัวเขาเองยังไม่ได้ยึดติดในยศถาบรรดาศักดิ์และได้ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ซึ่งล่าสุดค่ะเขาเองได้เข้าร่วมฝึกกับเหล่าทหาร ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาค่ะ ปัจจุบันตัวเขาเองอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะคะ แต่ยังคงความหล่อเอาไว้ไม่มีเปลี่ยนแปลงค่ะ ด้วยหน้าตาที่หล่อเหลาจึงทำให้เขาได้รับความสนใจจากแฟนคลับชาวไทยไม่น้อยนะคะ นอกจากนี้ตัวเจ้าชายเองก็เคยเดินทางมาที่ประเทศไทยด้วย ทั้งนี้เราจะมาเปิดเผยให้เห็นถึงวังทองคำของเจ้าชาย ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ซึ่งวังที่มีชื่อว่าพระราชวังนูรูลอีมาน ซึ่งตั้งอยู่ที่กรุงบันดาเซรีเบอร์กาวัน นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ใช้สอยกว่า สองแสน ตารางเมตรนะคะ ต้องบอกเลยว่าวังดังกล่าวใช้งบประมาณในการสร้างถึง ห้าหมื่น ล้านบาทค่ะ และนอกจากนี้ยังมีห้องนอนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ห้อง ห้องน้ำอีก สองร้อยเจ็ดสิบห้า ห้อง ในส่วนของห้องจัดเลี้ยงสามารถจุคนได้ถึง ห้าพัน คนนะคะ ทั้งนี้เจ้าชายเองยังได้ติดตามดาราไทยคนดังอย่างสาวยาย่าอุรัสยาอีกด้วยค่ะ เปิดวังทองคำ ห้าหมื่น ล้าน เจ้าชายอับดุล มาทีน แอบปลื้มดาราไทยคนนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากเวลาฟิตโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ